ตั้งแต่ตอนแรกอะผมก็มาคุยกับพี่ป้อมไว้ว่าเอ้ยถ้าคุยกันแบบไม่ได้ออกรายการผมบอกพี่ป้อมผมก็ไม่อยากให้มีการยุบพรรคการเมืองอย่างนี้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แม่ง
ใช่ เราก็เป็นพรรคการเมืองเหมือนกันใช่
โคตรเจ็บใจ แต่เราเนี่ยเราโดนมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยพลังประชาชนยุบมาจนเหลือพรรคเพื่อไทยก็คิดดูแล้วกันมันเจ็บปวดนะ
ค่ะ ใช่ ก็คือจะมีใครสู้กว่าเราวะ
แล้วก็ นั่นแหละคือเรา
ไอ้ประเภทแบบสู้กว่าอะไรกว่าเนี่ย ขอร้องเลยอย่ามาพูดเลยค่ะ
ใช่สู้กว่ายังไหนตรงไหนอ่ะมึงพรรคการเมืองมึงเพิ่งเกิดเมื่อหน้าเงาะที่หมายมึงบอกมึงสู้กว่าสู้กว่าหาอะไรแม่งเอ้ย
นะเพราะ เออ หน้า หน้าเงาะที่ไหนตอนนั้นทุเรียนก็ออก
แต่ทำ แต่ที่พี่บอกว่าไม่เห็นด้วยการยุบพรรคเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับล้มล้างเนี่ยผมก็มีแนวคิดคล้ายๆพี่นะเรื่องว่าล้มล้างหรือไม่ล้มล้างเนี่ยผมไม่ได้ไปซีเรียสนะเพราะการที่คุณแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงนะ
ทำไมอ่ะ ก็ใช่ไงก็ตอนนั้น
อืม
พรรคเราไม่ได้หาไอ้แค่บอกว่า112เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรหรอกหรือล้มล้างไม่ล้มล้างไม่ได้ผิดอะไร
เป็นอย่างนั้น
แล้วตกลงจะตั้งพรรคการเมืองมาแล้วก็ทำให้เขายุบยุบยุบไม่ใช้ประสบการณ์ในการที่จะทำให้พรรคตัวเองเนี่ยไม่ต้องถูกยุบแล้วก็ทำงานการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้วถ้าตั้งหน้าตั้งตาจะมาแบบกูจะตั้งพรรคการเมืองยุบแล้วโตยุบแล้วโตแบบนี้ถามว่ามึงจะเป็นพรรคการเมืองไปเพื่อ
ก็ปล่อยให้ยุบสิจะได้โต
ใช่
เฮ้ยทุกวันนี้แม่งใจจดใจจ่ออยู่การที่ว่ากูจะโดนยุบพรรคไหมแต่ข่าวแว่วๆว่าเขาจะยุบตอนเดือนกันยายนเขาจะไปยุบทำไมช้าวะ
เออ เออ
พิธาก็บอกว่าจะต้องค้านเรื่องนี้ไปแต่กรณีนี้นะผมจะบอกให้นะตามกฎหมายแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองเนี่ยถ้าเอามาเชื่อมโยงกับกกต.เรื่องล้มล้างเนี่ยใช้ดุลพินิจเสร็จเรียบร้อยเลยนะ
อืม
สมบูรณ์แบบแล้ว
พูดง่ายๆว่าต่อยอดมาแค่นั้นเองไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว
พี่ป้อมกับโชว์มึงต้องฟังงี้โชว์พรรคการเมืองโดยการที่ว่ากล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลนำ112ไปเป็นนโยบายการหาเสียงไอสัตว์กกต.ตั้งแต่ตอนแรกปล่อยให้ก้าวไกลนำนโยบายนี้แล้วเซ็นอนุมัติให้มาหาเสียงทำไมอ่ะก็คือพยายามก็คือถ้าทำอย่างนั้นจริงพี่กกต.ซวยชิบหายเลยนะ
เขามีความพยายามจะโยงกกตนะ เออ ก็ใช่ไงเหมือนกับว่ากูจะต้องไม่ตายคนเดียวไง
ก็ใช่ไง
ก็ในเมื่อมึงเป็นคนให้กูหาเสียงเองอ่ะ
เดี๋ยวกูว่ากูบอกว่าเชื่อกูเหอะไม่ยุบงานนี้ยุบพรรคก้าวไกลจริงโดยที่บอกว่าผิดล้มล้างการปกครองกกต.ก็ซวยไอ้ตรงเนี้ยคือคำถามเนี้ยถามไปหลายคนแล้ว
เออ อืม
คือมันหนีไม่ได้ไงครับว่าล้มล้างการปกครองเพราะอะไรรู้ไหมก็บรรทัดฐานพิพากษาไว้เรียบร้อยแล้ว
มันเป็น ใช่
ไม่แล้วตอนแรกอะกกต.ทำไมมึงไม่ใช้ดุลพินิจ
อำนาจตัวเองในเรื่องนี้ต้องส่งได้ส่งไปให้แล้วก็รับช่วงต่อจากมาตรา 93 ไงทำไมไม่ยุบตั้งแต่วันที่31มกราคมรู้แล้วรู้รอดใช่ไหม
ถูก
เออ
ใช้แค่ดุลพินิจบอกว่าล้มล้างแต่ไม่ยุบ
คนที่ไปร้องเขาไม่ได้ร้องยื่นยุบพรรคค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาไปยื่นร้องให้พิจารณาดูว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้ประเด็น112เนี่ยหาเสียงเนี่ยผิดไหม
อืม
ถูกไหมหาได้ไหมอะไรได้ไหม
อืม อืม
เขาไม่ได้ไปร้องบอกว่าให้ยุบพรรคก้าวไกลด้วย
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นศาลท่านก็ทำตามหน้าที่ทำตามพยานหลักฐานเลยอย่าไปบอกว่าอู้ยมากลั่นแกล้งมานู่นนี่นั่น
อืม อืม
ก็คำพิพากษามันออกแล้วชงไว้แล้วอ่ะเหลือแต่จะ
ไม่ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ดื่มอ่ะ
ใช่คนที่ไปร้องไม่ได้ไปร้องบอกว่าหาเสียงอันนี้ผิดไหมถ้าผิดก็ยุบพรรคมันไปเลย
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คนที่ไปร้องร้องเพียงแค่ให้ศาลใช้ดุลยพินิจ พิจารณาดูว่ากรณีเนี้ยที่เขาใช้มาตรา112ไปในการหาเสียงเนี่ยถูกต้องไหมก็ศาลก็บอกแล้วว่าใช้ไม่ได้นะมันคือการล้มล้างการปกครองคนที่ร้องเนี่ยก็จะต้องไปร้องยื่นยุบพรรค
ไม่ได้ผิดเรื่องแก้112นะ
แล้วผิดเรื่องอะไร
คุณอย่าไปมองว่าที่เขาทำเนี่ยผิดเรื่อง
ไม่ได้
สสเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพูดว่าแก้112ได้แต่การดึงนโยบายหาเสียงมันไปพ่วงกันคำว่าอย่าใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียง
ใช่
อันนี้
นั่นแหละชัดเจนเลย
แต่ถ้าจะไปแก้กันในสภาไม่มีใครว่าครับ